สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับนุกอีกแล้วนะคะ มีรถสวยๆ มารีวิวอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มารีวิวเป็นรถคันนี้เลย เพิ่งเข้ามาสดๆ ร้อนๆนะคะ เป็น Nissan Navara 2.5e Black Edition นะคะ เป็น 4 ประตู ตัว Caliber ปี 2019 นะคะ สีแดงสวยๆ เลยนะคะ คันนี้รถสวยสภาพเดิมๆ มาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ในราคาเพียงแค่ 579,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 579,000 บาทนะคะ ได้รถสภาพนี้สเปคสวยๆ ไปใช้เลยนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาจอดสดๆ ร้อนๆนะคะ ยังไม่ได้มีการทำสปาหรือปรับสภาพรถใดๆทั้งสิ้นมารีวิวสดๆ กันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่รออยู่นะคะ สีแดงวันนี้มีมาแค่คันเดียวนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อมาด่วนๆเลยนะคะ หรือสามารถเข้ามาดูรถจริงได้นะคะ ร้านอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มินบุรีกรุงเทพนะคะ เข้ามาติดต่อหานุกได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุกรีวิวรายละเอียดสำหรับรอบๆคันให้ดูกันเลยนะคะ คันนี้รายละเอียดตัวรถนะคะ ไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime running light มาพร้อมนะคะ แล้วก็ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้าเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ในส่วนป้ายทะเบียน เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะ ก็ได้ชุดแต่งจากโรงงานเลยนะคะ เป็นตัว Black Edition นะคะ ชุดแต่งแท้โรงงาน นี่สติกเกอร์ต่างๆ มาพร้อมหมดนะคะ แล้วก็คันนี้มีในส่วนของซุ้มล้อด้วยนะคะ ซุ้มล้อเดี๋ยวตรงเนี้ย พี่ทีมงานนะคะเขาถอดออกไปเก็บรายละเอียดรถให้นะคะ เดี๋ยวอันนี้ติดเพิ่มให้นะคะ ในส่วนของซุ้มล้อ สภาพรถริ้วรอยมีบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวจัดการเก็บรายละเอียดรถให้นะคะ นี่เลยสภาพรถที่เข้ามานะคะ สวยได้รถปี 2019 ไมล์น้อยด้วยนะคะ ราคาไม่ถึง 600,000 ได้รถปี 19 4 ประตูนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีแดงสวยๆเลย มาพร้อม ล้อแม็กอัลลอยนะคะ สีดำเงานะคะ สวยๆเลย นี่ สติกเกอร์ต่างๆ มาครบหมดนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะคะ เครื่อง 2.5 ดีเซล VJ Turbo นะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาพร้อมแล้วรอบคันเลย ใครที่รอสีแดงสีประตูอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลย คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ นี่สภาพรถสวยๆ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน คันนี้ภายในจะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลย ไมล์วิ่ง 48,000 กว่ากิโลนะคะ นี่เลย โอ้โห คือแบบได้รถสภาพดีไปใช้เลยนะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำแบบนี้ เบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ มีริ้วรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวอันนี้จัดการเก็บรายละเอียดรถให้นะคะ นี่รถไม่ช้ำนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธสมาร์ทโฟนรับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมดนะคะ มาพร้อมเกียร์ manual แล้วก็มีระบบ push start ด้วย คันนี้ฟังวิทยุ FM AM นะคะ เครื่องเล่น CD ได้หมดนะคะ แล้วก็จอเล็กๆตรงนี้จะมีในส่วนกล้องถอยด้วยเวลาถอยรถนะคะ จอก็จะติดทันทีเลย ดูนะคะ คอนโซลรถไม่ช้ำเลย สภาพรถสวยนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงสำหรับคันนี้ ตามหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ซอกประตูเดิมๆเลยตะเข็บเดิมหมดนะคะ นี่เพจรถนะคะ อยู่ครบนะคะ ตัวนิสสันนะคะ เพจรถจะอยู่ตรงนี้นะคะ เช็คได้เลยนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% สำหรับคันนี้สีแดงเพิ่งเข้ามาจอดเลย เพิ่งเข้ามาจอดวันนี้นะคะ ก็มาอัปเดตให้พี่ๆดูกันเลย มีแอร์หลังด้วยนะคะ แอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนสำหรับคันนี้ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ 579,000 บาท ราคานี้ลูกค้าประวัติดีนะคะ ดาว 0% ได้เลย จัดง่ายได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่ลูกค้ามีเอกสารการทำงานนะคะ ต่างจังหวัดก็จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยาก มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลย รายละเอียดตัวรถนะคะ โลโก้ต่างๆมาครบหมดนะคะ มีกล้องถอยด้วยนะคะ สภาพสวยๆเลย สีแดงสวยๆสดๆนะคะสำหรับสีนี้สีเดิมแท้จากโรงงานเลย นี่นะคะ สภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวเวลาทำสปารถจะสวยกว่านี้เยอะมากๆเลยนะคะ เราจะทำสปารถคันนี้ให้สวยเหมือนรถใหม่นะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยากเข้ามาเห็นรถจริงก่อนปรับสภาพนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ นี่เลยสภาพสวยๆสำหรับสีแดงคันนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดูนะคะในส่วนรายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์นะคะรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เดิมๆโรงงานเลย นี่สภาพรถปี 2017 นะคะ เครื่องเดิมแน่นอนนะคะคันนี้ เช็คประวัติรถได้เลยนะคะคานหน้าตรงไม่มีคดงอตามหัวน็อตไม่มีขยับเลย สภาพสวยๆนะคะ น็อตเดิมไม่มีขยับ รอยมาร์กสีต่างๆจากโรงงานมาครบหมดนะคะเครื่องเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนสภาพสวยๆนะคะสามารถมาดูรถจริงและทดลองขับได้เลยสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้รีบเข้ามาดูนะคะก่อนที่รถจะติดจองมาไวไปไวแน่นอนนะคะตอนนี้4ประตูนาวาร่ามีมาแค่คันเดียวนะคะ ตามหัวน็อตนะคะไม่มีขยับเลย มีระบบ ABS นะคะมาพร้อม หัวน็อตฝากระโปรงนะคะน็อตเดิมไม่มีขยับเลยรอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ แผ่นกันความร้อนมาครบ สติ๊กเกอร์มก.ต่างๆโรงงานมาครบหมดนะคะนี่เลย รอยเม็ดอาร์ตนะคะเห็นชัดเจนสภาพสวยๆ รถสวยเดิมโรงงานเลย สำหรับใครนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ Nissan Navara 2.5e Black Edition นะคะ 4 ประตู เกียร์ manual นะคะ Caliber ปี 2019 ราคา 579,000 บาทเท่านั้นนะคะ 579,000 บาท ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีดาวเริ่มต้น 0% ได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 098 627 6826 นะคะ 098 627 6826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดออกได้เอกสารไม่ยุ่งยากมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะคะ ปรึกษารายละเอียดการออกรถ rate การผ่อน rate การจัดไฟแนนซ์นะคะ หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของเอกสารสามารถทักไลน์มาสอบถามหรือสายตรงมาหานุกได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กลัวไม่ทันสำหรับสเปคนี้โอนจองล็อกรถมาก่อนได้เลยนะคะ การันตีว่าอยู่ไม่นานมาไวไปไวสำหรับสเปคนี้หายากนะคะ มีมาแค่คันเดียวสำหรับตอนนี้นะคะ ก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะสุดท้ายนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆนะคะ มาใหม่ พี่ๆจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปนะคะ วันนี้นุกก็ขอฝากรถสวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ